คือผมนำเสนอ กฎหมายพระราชบัญญัติ ร่างบัญญัติอุปถัมภ์และคุ้มครองส่งเสริมพุทธศาสนาแห่งชาติ ซึ่งหลายท่านในสภาแห่งนี้ พรรคเพื่อไทย ผมคงไม่เอ่ยชื่อหมด ผู้เสนอตามกฎหมายคือยี่สิบเอ็ดท่านยี่สิบท่าน ก็มีท่านไพจิตรท่านสุรทินสุนสุทินท่าน ขจิตท่านสมคิดอ่ะในหน้าเล่มนี่อีกหลายท่าน ไม่ได้เอ่ยชื่อก็เซ็นร่วมกัน ท่านบอกเป็นกฎหมายเงินใช่เป็นกฎหมายการเงิน เพราะชาวพุทธ อยากจะให้มันมีกองทุนที่จะดูแล แก่พระสงฆ์แก่พุทธศาสนิกชน ชาวพุทธแต่ท่านวันนี้ท่านไม่ให้อ่ะ ท่านไม่เซ็นรับรอง อันนี้คือการเกี่ยวพันนะเกี่ยวงบประมาณตรงนี้ มีหนังสือจากสำนักนายกมาบอกว่า ท่านนายกรัฐมนตรีพิจารณาแล้วมีบัญชาไม่รับรองพระราชบัญญัติ อุปถัมภ์และส่งเสริมพุทธศาสนาแห่งชาติของนายนิยมเวชกามาและคณะพรรคเพื่อไทย ลามไปถึง พระราชบัญญัติเดียวกันของหมอประสงค์ อันนี้ผมต้องถามนายกว่า นายกมีเจตนาอะไร ท่านนายกครับ เนื่องจากเงินส่วนนี้เขาไม่ได้เอาเงินนั้นหนึ่งพันล้านกองทุนผมขอตั้งไว้เป็นทุนประเดิม เป็นเงินภาษีของชาวพุทธหกสิบกว่าล้านคนเนี่ย ขอท่านล้านเดียวท่านไม่ให้ จะด้วยเหตุผลใดผมอยากฟังคำตอบท่าน เพราะเงินนี้เงินเขา ภาษีของชาวพุทธล้วนๆแล้วขอไม่ได้เลยความจริงเงิน หนึ่งพันล้านที่ขอไปนี่ คิดจากประชากรพุทธแล้ว คนละสิบห้าบาทสามสิบแปดสตางค์นะท่านประธานอันนี้คือเงินงบประมาณวันนี้ผมจึงถามว่าเศรษฐกิจมันไปไม่ได้ชาวพุทธเขาก็ไม่มีเงินอะ พระสงฆ์ที่รอเงินหกสิบบาทก็ไม่ได้ อันนี้คือความยากความแค้นเข็นของพี่น้องชาวพุทธศาสนิกชนท่านให้ทางอื่นมากกว่านี้ซื้อรถถังซื้อเรือดำน้ำ สองสามหมื่นล้านยังจะซื้อได้เงินหนึ่งพันล้านสำหรับพี่น้องชาวพุทธผมท่านให้ไม่ได้เชียวหรือ เนื่องจากเวลาจำกัดผมต้องถามท่านว่า จากความยากจนของพี่น้องชาวพุทธส่วนใหญ่ของประเทศ ท่านคิดจะช่วยเหลือเขายังไง ผมต้องถามท่านนะท่านยกต้องตอบผมหน่อยพี่น้องชาวพุทธศาสนิกชนเขารอฟังอยู่เพราะ โดยความคับแค้นใจความเครือบแคลงสงสัยในใจตลอดถึงวัดพระพยอมถึงยึดที่ดินไปนี่ท่านก็ไม่ได้ดูแลท่านผมจึงบอกว่า ทั้งทั้งที่ซื้อมาโดยชอบโดยกฎหมายแม้ในกระบวนการศาลจะถูกต้องก็ตามท่านนายกซึ่งดูแลพุทธศาสนาในส่วนของตามรัฐธรรมนูญนี่ผมฝากท่านว่าดูแลหน่อยขอบคุณมาก